โอเคนะครับ นี่ฮะอยู่กับ All New D-Max 4 ประตูคันเดิมนะครับถ่ายแยกคลิปให้ดูอันนี้เป็นการปูพื้นหนังนะครับ ของเดิมเป็นพรมนะฮะอยู่ด้านล่างนี้เป็นพรมนะฮะแบบนี้ฮะเราทำการปูเป็นหนังทับพรมอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อไม่เก็บฝุ่นนะครับทำความสะอาดง่าย น้ำหกก็ยังดูแลง่ายนะฮะไม่อมฝุ่นนะครับ ปั๊มสกรีนเป็น All New D-Max แบบนี้เลยนะฮะเข้ารูปเป็นทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ ก็จะมีชิ้นหน้าซ้ายขวานะครับ ชิ้นหลังก็ยาวไปถึงเบาะหลังเลยนะครับ ให้ดูด้านหลังฮะ นี่ฮะ ยาวมาถึงนี่เลยนะ เก็บเต็มเลยนะฮะ เดี๋ยวสามารถเปิดเบาะได้ด้วยนะฮะ นี่ฮะ อยู่ใต้เบาะเลยนะครับ แบบนี้ไม่เปื้อนนะฮะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวเปื้อนอีกต่อไปนะฮะสำหรับใครที่มีเด็กน้อยนะฮะหรือเป็นภูมิแพ้นะฮะสนใจที่จะ ทำปูพื้นหนังแบบนี้นะฮะ เต็มคันนะครับ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ